สวัสดีค่ะทุกคน
พี่โก้
ฮะ
จำผู้ชายมัดผมที่
นี่มาผู้ชายอยู่ไลฟ์อยู่นะ
เธอเดินไป ที่เธอเดินไปดมคอเขาอะ
ฉันไปดูว่าเขาอ่านมือถืออะไร
เขาไปแค่จะซอกคอ
ฉันอยากรู้ ว่าเขาทำอะไรเขาพี่ส้มชี้ฉันดูว่าพี่โก้โก้ผู้ชายมัดผมผู้ชายมัดผม
โอ้โหแล้วก็เลยซอกไปเลยเหรอ
พูดอย่างนี้เลยพี่ส้มไวมากเป็นคนไวมาก
โก้ก็เลยซอกคอก็เลย
ฉันก็เลยเดินไปที่ข้างหลังเขาแล้วก็ดูว่าเขากำลัง กดอะไรอยู่ป่ะตอนนี้คุณหญิงแม่กำลังไอ้นี้อยู่เปิดตัว เป็นหนังสือเนาะไม่ใช่พ็อกเก็ตบุ๊กเนาะเป็นสำนัก ของคุณแม่เองชื่อว่า River Book นี่นะคะอยู่กับลูกสะใภ้นะคะพี่ฮาน่า แล้วก็พี่ส้มโอนะคะ
สนองพระโอษฐ์
นี่ค่ะพี่คิรินนะคะ
ค่ะแล้วก็
พระเอกฝรั่ง พี่เป้วิศวะนะคะเป็นดีเจมากว่า100 ปีแล้ว เดี๋ยวเราจะให้เกียรติคุณหญิงแม่นะคะแม่ของพี่ฮิวโก้เนี่ยท่านได้พูดภาษาอังกฤษอยู่ เอาเป็นว่าดูแค่บรรยากาศแล้วแบบแฟนคลับเป็นฝรั่งเต็มงานเลย อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คุณหญิงแม่ด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้คุณหญิงแม่เปิดตัว Pocket Book เอ้ยไม่ใช่ Pocket Book เป็นหนังสืออะหนังสือเขามีสำนักของเขาแล้วก็มีแฟนคลับเยอะ เรามาให้เห็นว่านี่เบื้องหลังคุณหญิงแม่
ใช้เครื่องเสียง
เป็นการแถลงข่าวที่ ดึกมากเลยนะคะแต่แบบว่าเขานัดกันแบบเหมือนแบบเป็น ฝรั่งฝรั่งอ่ะแล้วก็ฝรั่งกันเต็มงานเลยอ่ะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมา เขาเรียกว่า ฟัง การแบบเปิดตัวหนังสือของคุณหญิงแม่เดี๋ยวเราให้อธิบายหน่อยหนังสือของคุณหญิงแม่มีอะไรบ้างคะคุณพี่ วันนี้ที่เปิดตัวจาก River Book ถูกไหมคะ
ถูกค่ะถูกต้องค่ะ
สำนักพิมพ์ถูกไหมคะ สำนักพิมพ์นี้มีมากี่ปีแล้วคะ
มีมากี่ปีแล้ว
น่าจะ30 ปีได้แล้ว
30 ป
30 ปี
ี
ใช่ไง
แล้วว่าวันนี้แบบมีงานเปิดตัวคือเปิดตัวอะไรคะ
เล่มนี้จ้าเล่มนี้จะบีบเลย
เนี่ยวันนี้เราต้องแต่งตัวมาเป็นคนใต้อ่ะ
ถูกต้อง
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเรื่องเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับทางใต้เลย
อ๋อชื่อว่าอ่านว่า
เป็นนิยาย Beat on a
Beads on a string แปลว่าอะไรคะ
String แปลว่า
อ้าว
น่าจะเป็นเกี่ยวกับ
อ้าว อ้าว
ทะเลใต้หรือเปล่า
ทะเลใต้เนี่ยต้องเปิดมันเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ
อืม ภาษาอังกฤษ
โอ้ยถนัดเลยเป็นคนชอบอ่านภาษาอังกฤษ
ชอบมากใช่ไหมคะอื
ภาษาไทยเห็นแล้วแบบอุ้ยง่ายสิ
ม
หนามากอ่านกี่วันจบเนี่ย
โอเค
โอ้
แล้วแต่ความตั้งใจนะคะ
คนที่มาข้างในเป็นแฟนคลับของคุณหญิงแม่หมดเลย
ใช่ถูกต้องเยอะมาก
แล้วทำไมมีหนังสือเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะคะใครที่สนใจหนังสือพวกเกี่ยวกับ โอ้ต่างๆเพราะคุณหญิงแม่เป็นคนที่ชอบทำหนังสือมากอันนี้คือเปิดตัวล่าสุดคือ Beads on a String ถ้าอยากได้ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ต้อง ซื้อใน Facebook ของ River Book ก็ได้นะคะ
Facebook ของ River Book นะคะ
หรือว่าทาง
และอันนี้
Shopee Lazada ได้หมด
นี่คืออะไรเนี่ยจะถึงลูกชายเล็ก
ถึงลูกชายเล็กอันนี้เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับจดหมายที่รัชกาลที่5เขียนถึงคุณปู่ของคุณหญิงก็คือ เจ้าฟ้าจักรพงศ์
โอ
ภูว้นาถซึ่งต้นตระกูลจักร้พงศ์
โอ ขนลุกเลยอ่ะ
ใช่เล่มนี้ก็ระหว่างที่คุณพ่อคุณลูกก็คือคุณพ่อประพาสเมืองนอกคุณลูกไปเรียนที่ต่างประเทศ
เออ โอ้ โอ้
เขาก็จะมีจดหมายถึงกันทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
โหดีจังเลยอ่ะชีวิตเราไม่ค่อยใฝ่รู้นะดังนั้นใครที่ชมอยู่ตรงนี้เนี่ยได้โอกาสดีมากเลยและนี่เรื่องอะไรคะว่าอะไรเกิดวังปารุษ
เราจะแปล เกิดบางปารุษเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณหญิงเขียน
อ๋อ
นะคะเป็นเรื่องของพระองค์เจ้า
ครับ
จักรพงศ์
ครับ
เจ้าฟ้าจักรพงศ์เนี่ยนะเป็นคุณพ่อของพระองค์จุล
อืม อืม
ตอนนี้การปกครองสมัยก่อนเนี่ยท่านไปเรียนที่เมืองนอกใช่ไหมคะแล้วท่านก็ มีความ ตั้งใจที่จะเรียนเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์
อือหือ
เสร็จแล้วพอท่านเรียนมาเนี่ยท่านก็อยากให้คนไทยเนี่ย เป็นที่รู้จักของคนต่างประเทศเพราะเมื่อก่อนนี้ต่างชาติไม่รู้จักเรา
อื ม อืม
นะคะท่านก็เขียนเล่มจริงๆแล้วท่านเขียนเล่มนี้ก่อน
เป็นงานเขียนของท่าน
จริงๆท่านเขียนเล่มนี้ก่อน
เจ้าชีวิต
ก็เป็นนี่ตั้งแต่รัชกาลที่1เลย
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าสมัย
เนี่ยเป็นประวัติ เหมือนพงศาวดาร
คุณปู่ของคุณหญิงเนี่ยเป็นนักเขียน อ๋อ
ไม่ใช่คุณปู่เป็นนักเขียนคุณพ่อ
เหรอ ก็เป็นคุณพ่อของคุณพ่อของคุณหญิง
เนี่ย ใช่อันนี้แหละเป็นคุณพ่อซึ่งเป็นคุณปู่คุณฮิวโก้
อ๋อ อ๋อคุณปู่คุณฮิวโก้ แล้วนี่ยังมีเรื่องอะไรอีกเนี่ยแคทย่าและเจ้าฟ้าสยาม ก็เป็นหนังสือในเครือเหมือนกัน แล้วก็มีพระราชพิธีแห่งกรุงสยาม
ใช่ ใช่
มีเสาวภา
ของสี
ผ่องศรีนะครับ
เล่มนี้จะเป็นแบบว่า
จอมกษัตริย์ศรีสยาม
จะเป็นเครื่องประดับของท่านแล้วก็ประวัติของท่านว่าท่านเป็นใครมาจากไหน
อ๋อ คือใครอยากจะซื้อนี่ก็คือเป็นใน Facebook
ใน Facebook หรือว่า
ของชื่อว่าอะไรนะครับ
ออนไลน์ River Book ค่ะ
River ที่แปลว่าแม่น้ำ
ใช่ ตามนี้เลยนะคะ
River Book ตามนี้เลยตามนี้เลยเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ไหน River Books เนาะนี่นะครับแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยแคทย่าอ๋อเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่เรามีทั้งภาษาไทย
และ นี่เป็นอะไรครับอะไร Angkor Temple
อันนี้เป็นเล่มใหม่ล่าสุดเลยค่ะเป็นเล่มใหม่ล่าสุดเป็นแบบว่า
อ๋อคืออะไรอ่ะ
เหมือนกับ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับ อังกอร์ทางเขมรนะคะ
อืม
ก็จะเป็นเหมือนสถาปัตย์ของเขาเป็นศิลปะของเขาอะค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เนี่ยค่ะ ตั้งแต่สมัย
แล้วทำไม
พระนารายณ์
เราเป็นคนเขียนล่ะ
อันนี้เราไม่ได้เป็นคนเขียนนะ ก็คุณจรเนี่ยเขาศึกษา
อ๋อเป็นหนังสือของคุณจรที่อยู่ในเครือเป็นนักเขียนในเครือ
ถูกถูกแล้วเขาก็เคยเขียน A Woman of Angkor ซึ่งเขาศึกษาเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะ
อืม โอ้ แต่เนี้ยชอบมากหนังสือเกี่ยวกับพวกแบบว่าประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
มาศึกษาได้นี่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ
ศึกษา เล่มนี้เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว ส่วน
เพราะว่าเกิด
เล่มนี้มีทั้งไทยทั้งอังกฤษก็อย่างที่คุณเห็นนะคะ
อ๋อ ก็ทำให้คนต่างชาติได้รู้ประวัติชาติไทย
ใช่เจ้าชีวิตนี่ก็มีภาษาอังกฤษด้วย Lord of Light แต่ว่าตอนนี้เรามา
อ๋อ
มีคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าชีวิต
แต่วันนี้มาเปิดเรื่องเนี่ย
ใช่เรื่องนี้เลยนะ เรื่องนี้เลยนะเป็นเกี่ยวกับ
อะไรนะ Beads อะไรนะ
เป็นนิยาย
Beads on the String
เป็นนิยาย
เป็นนิยายเหรอ
ใช่ bead ก็คือลูกปัดลูกปัดทางใต้ก็อาจจะแปลว่าเป็นเรื่องราวของสาวใต้กับคนที่เขามานะ
เออ ถึงว่าเขาวันนี้ให้แต่งตัวเป็นแบบว่า
ใช
แบ่บ Southern เนาะเป็นแบบชุดใต้ๆ
อืม
ตอนนี้ข้างในแถลงข่าวกันเยอะเลย
ใช่ลองเข้าไปดูนะคะ
ก็ทำให้คนแบบว่าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก
อันนี้เราอยู่ที่วังจักรพงศ์นะครับด้านหลังก็จะเป็นพระราชตำหนัก นะครับที่สมัยก่อนนี่เลย นะครับ ของจริงของแท้นะครับ เราได้มาบ่อยก็เพราะว่าเราเป็นแบบ พระเพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนกับพี่ฮินฮาน่านะครับแล้วก็งานแถลงข่าวก็ คุณหญิงแม่ก็เลยชวนมาอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เขาแบบได้พูดคุยกัน นี่สวัสดีครับ นี่ลุงกี้นะครับแฟนคุณหญิงนะครับลุงกี้ เซฮาย
Hometown.
ลุงกี้หล่อมากเลย
December 30th,
เนี่ย
1908.
เขา กำลังพูดอยู่
The small boat moved smoothly with the flow of the river streaming towards the sea.
โอเค ให้ดูริมนะ
A of writhing excitement.
นี่คือเหล่าแบบ
He noted calm feelings as the trees of the forest thinned and more buildings appeared along the banks of the river.
นี่คือ คนที่อ่านหนังสือภาษา อังกฤษกันนะคะ น้องกู้นะคะน้องชาย ฮิวโก้หล่อ
The sun was behind him now,
มาก น้องชายฮิว โก้หล่อมากเลย
glinting off the sweaty shoulders of his two paddlers.
หล่อมากเลย
They were hastening their pace,
อ่ะ หล่อมากเลยน้อง ฮิวโก้
trying to reach Pak Panam before dark. There were more buildings now,
นี่ ให้มาดู
rice mills,
ริมแม่น้ำนะครับ
three shipyards,
นี่อม
large houses with tile roofs, and an imposing white government building.
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ล้นมาถึงด้าน นอกนะคะ
A variety of boats crisscrossed the river, from small dugouts to Chinese junks as big as his old ship, the Wind of Hope. His boat glided past two steel steamships anchored in the middle of the river. He was back home. He would see his brother, How were mother and his sister?
พี่ เป้เข้าใจไหมคะที่เขาพูดอ่ะ
He had written to them whenever he could.
เข้าใจไหม คะ
The last letter from Prin said he already had two children.
บ้างนิดหน่อยครับพอดีถนัดแต่ภาษาเกาหลีอะครับ
His sisters had written that they were busy with the warehouse business.
อ๋อ เหมือนกันเลย นี่ถนัดภาษาญี่ปุ่น
The older one, though, had married a Chinese medicine shopkeeper and had a baby son.
อ๋อ อาโนอาโน อาโน อีไตอีกแล้วเหรอ
But that was 2 years ago.
อีคือ ได้ไหม
One
เมา
was still unmarried, devoting herself to mother and the business.
นี่
Brem wrote that he and Ploy had opened a restaurant.
เขาอ่านให้ฟังทั้งเล่มเลยเหรอ
He could hardly imagine his big, outdoor-loving brother serving food.
หรือยังไง อ๋อ แฮร์ริสนะคะ
But he had sounded proud of the business, said he had even had the honor of serving the king.
ผมจะสวย ใช้แฮร์ริส
He had missed so much. Brem had written that the restaurant was a bit downstream from the police station. He spotted the station. "Move closer to the shore," he told the paddlers.
ชอบมากเลยเวลาแบบฟังภาษาอังกฤษอ่ะ
He saw
อ้าวคุณเด็กอังกฤษไม่ใช่เหรอคุณไปเรียน
what must be the restaurant.
ใช่ไง
อังกฤษมา
The two-story building was lighted with a row of lanterns as the sunset sent long shadows
มันแบบทำให้เรา แบบ หวนรำลึก ถึงตอนที่เราแบบ เรียนที่ แบบ มา master degree อะไรเงี้ย
across the floating dock below it.
ที่
"There,
อังกฤษ
land at that dock," he said. The boat swung around with the current as one of the paddlers leaped onto the dock and held the bow of the little boat.
กลับบ้าน ก่อนนะ
Som scrambled onto the dock,
พี่ส้มไป ไหน
stood and adjusted his rope.
ไปไหน
He took 3 deep breaths and then climbed the wooden steps of the bank.
ห้องน้ำเหรอ พี่ส้มทำไมไม่ฟังล่ะเขาแถลงข่าวอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องมีการเลคเชอร์นะว่าท่านได้พูดอะไรไว้บ้าง พี่ส้มขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่งได้ไหมครับ เออ อืม ขอบคุณครับ ไม่ครับ มีบรรยากาศเปิดตัวพ็อกเก็ตบุ๊ก นี่ หนังสือนะครับ แล้วเราก็จะแบบว่ามีอาหารใต้ ให้กินเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะเขาจะมีขนมแบบว่าผลไม้รวม เขาจะเสียบเป็นไม้อย่างนี้นะ น่ารักน่ารักแล้วก็อร่อยมากด้วย แล้วก็มี เขาเรียกว่าขนมตุ๊บตับนะครับเป็นของใต้ แล้วมีขนมเปี๊ยะ นี่ แล้วก็จะมีคั่วกลิ้ง เขาทำทุกอย่างตามความสามารถมีคั่วกลิ้งมีปลาหมึก แล้วก็มีอะไรสตอผัดกุ้ง มีไก่ กอและ เนาะ ช่วงนี้เราจะเดินพาชมวังนะครับ ปล่อยให้เขาแถลงข่าวไปก่อน สวัสดีพี่วิกเตอร์ด้วยนะครับ คิดถึงพี่วิกเตอร์นะไม่เจอกันเลย โอ้ย ลมแรง หิวน้ำ แถวนี้นะครับ ตรงแถวพระบรมมหาราชวังก็มีงานจัดอีเวนต์ด้วยนะครับ มีเขาคล้ายๆแบบงานแบบ เป็นแบบตลาดสี่ภาคอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงมิวเซียมสยามก็มีงาน ก็ใครว่างๆก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ นี่ก็แบบพามาให้ดูบรรยากาศ วังจักรพลในยามค่ำคืนกันบ้าง ช่วงที่เจ้าบ้านแถลงข่าวอยู่ เราก็จะเป็นแบบว่าคนนอก ที่อุกอาจ พามาดู นี่ เขาจะเขียนว่า private ห้ามเข้านะครับเนี่ย นี่ข้างใน อ่ะ เราก็เอาแต่พองามแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะนำภาพ มาฝากกันนะครับ ตอนนี้ก็ แยกย้าย Good Night นะครับ กดแชร์ให้แม่พี่ฮิวโก้หน่อยนะครับ สวัสดีคุณเชอรี่จากสวิตด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย น้องโจ้น้องอะไรที่แบบไม่ได้ทักนะครับ เดี๋ยวต้องปฏิบัติภารกิจต่อแล้ว แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับนี่เดินชมทั่ววังยังไม่หมดเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เดือนสุดท้ายของปีแล้ว happy happy นะครับ เดือนนี้ยังไงก็ต้องดีครับ เพราะมันคือเดือน December แปลว่าธันวาคม ไปแล้ว บ๊ายบาย